สวัสดีครับ ครับ ใส่ตะข่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตะข่ายดักปลาของผมนี่ครับ ตัวนี้ ตะข่ายใหม่นะครับตัวเก่าผมยังไม่เอาไม้ออกครับ เอาออกยากมากเลยไม้ครับนี่ครับทั้งไม้ทั้งหญ้า ครับไม่เหมือนฟางข้าวครับฟางข้าวเกาะ ดึงออกแป๊บเดียวครับ ก็ รอ ดูครับ ว่ามันถูกปลาไหมผมคิดว่าถูกแล้วนะครับ ผมจะปลดเอานี่ครับ ที่จริงไล่นี่ไม่ไปนะครับปลาเนี่ย ถ้าวิ่งไล่มันครับ มันก็จะมุด ขี้โคลนนะครับ หรือตามฟางข้าวนะครับต้องใส่ทิ้งไว้ให้มันวิ่งไปเองครับ ก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้ไปดูรอบเลยครับรอบดักปลาตอนเย็นครับ ตอนเย็นค่อยไปดูทีเดียวเลยครับ ถูกแล้วครับเพื่อนๆปลากระดีนะครับผมคิดว่าปลากระดีปลากระดีก็เอานะครับ ใส่แป๊บเดียวนะครับ ปลากระดีเยอะนะครับ ปลากระดีปลา หมอนะครับนี่ครับถูกแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ไม่มีคน จับกล้องให้ครับถ้ามีคนจับกล้องให้ผมนี่ ดีมากเลยครับ นี่ครับถูกอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมวิ่งไล่ลองเอาไม้ ตีดูนะครับ ว่ามันถูกไหมครับ อันนี้ก็ไม้ของเขานะครับ ไม่ได้ครับไม้ค้าง พริกค้างมะเขือเขานี่ครับ ลองไล่ดูนะครับ จริงต้องให้มันวิ่งเองครับ ไล่ไม่ค่อยไปครับ เพราะว่า มีหญ้าเยอะครับ เวลาเราไล่ปลาไปมันก็จะมุดนะครับ ไล่ไปครับเผื่อมีปลาช่อนครับ เผื่อปลาช่อนอีกตำตะข่ายผมครับ ไม่แน่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ